มาจ้า พ่อจ๋าแม่จ๋า อยากรวย อยากสวย อยากเด่น อยากดัง ให้เต็มคาราเบล เหมือนคุณอุ๊บวิริยะ นักปั้นดารามือทองของไทย มีดียังไงจะบอกให้ ณ หน้าทองไงจ๊ะ สำหรับพระเวทโบราณกับอาจารย์เสือเข็มเทวดา ที่เมื่อลงแล้วใครเห็นก็จะรัก ใครเห็นก็จะหลง ยืนงง ยืนตะลึงในความงาม ไม่เชื่อคุณดูอุ๊บวิริยะ ยิ่งดูยิ่งหลง แถมตอนนี้กระแสมาแรง ยันฝ่ามือเศรษฐีฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองดังปัง ใครสักก็รวย จับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมด ถ้าจะให้ดี ต้องสักยันต์กับอาจารย์ดีมีวิชา ต้องอาจารย์เสือเข็มเทวดาเท่านั้น ดีเลิศขนาดไหน กระซิบถามคุณอุ๊บวิริยะได้เลยค่ะ จะบอกให้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า